รอน้าหน่อยนะเอวา น้าจะหาทางพาเราไปเมืองนอกให้ได้ พัด ฉันอยากคุยกับเธอ
นัดฉันมาเนี่ย มีอะไรจะคุยกับฉันเหรอ ขอบคุณค่ะ ว่าไงล่ะ มีอะไรจะคุยกับฉัน
ฉันมาคุยเรื่องต่อรองราคาที่ดินแทนรัฐ
รัฐเป็นคนให้เธอมาคุยเรื่องที่ดินกับฉันน่ะเหรอ สันดานเขานี่มันไม่เปลี่ยนจริงๆเลยเนาะ หมดปัญญาทีไรก็ให้ผู้หญิงออกหน้าเองตลอดเลยอะ ฉันว่า เธอน่าจะให้รัฐยืมใส่กระโปรงสักทีนะ
เรามาคุยเรื่องราคาที่ดินกันดีๆกันดีไหม ฉันรู้ ว่าที่เธอซื้อที่ดินนั้นน่ะก็เพื่อปั่นหัวรัฐ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนี่ เธอก็รู้ ว่าเงินพันล้านน่ะ มันไม่มีทางเป็นไปได้
พันล้านเนี่ย มันยังน้อยไปด้วยซ้ำนะ กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ฉันเสียไป
แล้วถ้าฉันอยากต่อรองกับเธอล่ะ
เธอจะเอาอะไรมาต่อรองกับฉันล่ะ แม้แต่บาทเดียว ฉันก็ไม่มีทางลดให้เธอหรอกนะ
ฉันรู้ ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากได้เงินพันล้านนั่นหรอก แต่มีอีกอย่างที่เธออยากได้คืน จริงไหม
นี่เธอกำลังเล่นเกมเดาใจฉันอยู่เหรอ
ฉันว่าฉันน่าจะเดาถูกนะ ถ้าเธอยอมขายที่ดินตามราคาประเมิน นอกจากเงินที่เธอจะได้แล้ว ฉันจะให้รัฐ คืนบ้านที่เป็นเรือนหอให้เธอด้วย
วันนี้ฉันจะขอแค่เพื่อนที่เคยเป็นฉัน ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.